เรียนผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถเข้าสู่สถานีลำดับต่อไปนี้ เป็นขบวนรถด่วนสายเหนือขบวนที่ 51 เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพ ปลายทางสถานีเชียงใหม่ เรียนผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถเข้าสู่สถานีลำดับต่อไปนี้ เป็นขบวนรถด่วนสายเหนือขบวนที่ 51 เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพ ปลายทางสถานีเชียงใหม่ โปรดทราบ ขณะนี้ได้เวลาที่ทางสถานีทำการปล่อยขบวนรถด่วนขบวนที่ 51 เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่ ขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีรังสิตไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีอยุธยาเป็นสถานีต่อไปครับ สถานีรังสิตในนามของการรถไฟขอขอบพระคุณผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพประสบโชคดีขอขอบคุณครับ